คนตุเอ้า
บ้านหลังนี้ผมใส่สวิตช์ทูเวย์2ดับครับ แง่งไฟครับ นี่ครับ ไฟเป็น3 step ครับ3สีปิดเปิด มีอีกดับหนึ่งครับ ใส่แค่2ดับ
ไปพูด
เดี๋ยวผมจะไปปิดข้างนี้ให้เบิ้งนะครับ มาเปิดหน้าบ้านก็หลังบ้านได้นะครับ ผมใส่ นี่ครับ ส่วนห้องรับแขกผมใส่เป็นไฟเจ้าของบ้านมันใส่โคมระยะ นี่ครับ แย่งไปทั้งคนครับ นี่ครับ2ดับ แล้วก็ ห้องนอนต่างๆก็เป็นใส่ดาวไฟธรรมดาครับ แล้วเบิ้งครับ2ดับ สลับไฟครับ ก็สิมีประมาณนี้ครับ หน้าบ้านอีก หน้าบ้านผมใส่เป็น2ดับด้วยกันไฟโคม ระยะ นี่ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นงานแก้ ก็เลย เพิ่นเอาจังสีนะครับ โมได้แก้ไฟอีกเพราะว่ามันติดกันแน่ แล้วแต่เจ้าของบ้านเพิ่นมักครับตามสเปค เบิ่งไฟกิ่งข้างบ้านครับ หน้าบ้าน
อิว
เบิ่งหน้าบ้านครับหน้าบ้าน นี่ครับ โดยรวมครับโดยรวม ประมาณนี้นะครับ